วิชาคณิตศาสตร์
การบ้านในหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สองค่ะ ค่ะ หน้าที่สองนะคะคำสั่งเขาบอกว่านับภาพผลไม้ที่แสดงค่าของตัวเลข และระบายสีภาพนะคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตดูตรงนี้เลยนะคะ ข้างล่างเป็นเลขศูนย์มีรูปภาพไหมคะลูก ไม่มีนะคะ รูปภาพไม่มีก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขศูนย์อาราบิก เลขศูนย์ไทย ค่ะ ต่อไปดูภาพต่อไปกัน เป็นรูปอะไรคะ ทุเรียน อ่า เรามานับกันลูก ว่ามีทุเรียนทั้งหมดกี่ลูกนับ หนึ่ง ค่ะ นับได้หนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายทุเรียนด้วยนะคะ อย่าลืม ต่อไปเด็กๆไปดูสับปะรดกันนะคะ สับปะรด ค่ะ เรามานับกันว่ามีสับปะรดทั้งหมดกี่ลูก นับ หนึ่ง สอง ค่ะ นับได้สองก็มีค่าเท่ากับสองนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขสองอาราบิก เลขสองไทย ค่ะ ต่อไปดูมะม่วงนะคะ ค่ะ มะม่วงมีทั้งหมดกี่ลูกนับ หนึ่ง สอง สาม นับได้กี่ลูกคะลูก ได้สามลูกก็มีค่าเท่ากับสามนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขสามอาราบิก เลขสามไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพมะม่วงทั้งสามลูกเลยนะคะ ส่วนสับปะรดเด็กๆนับได้สองก็มีค่าเท่ากับสองก็ระบายสีทั้งหมดเลยนี่นะคะ นับระบายสีทั้งสองลูกเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปไปดูแอปเปิลกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูก เด็กๆพร้อมแล้วมานับพร้อมกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้เท่าไหร่คะ นับได้สี่ก็มีค่าเท่ากับสี่นะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีแอปเปิลทั้งสี่ลูกเลยนะคะ ระบายให้สวยงาม ต่อไปภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้าง ค่ะ มังคุดนะคะ มังคุด ค่ะ เรามานับกันว่ามีมังคุดทั้งหมดกี่ลูก นับพร้อมกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้กี่ลูกคะลูก ห้าลูกก็มีค่าเท่ากับห้านะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายมังคุดทั้งห้าลูกนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่สามกันค่ะ ค่ะ หน้าที่สามนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า นับภาพผลไม้ที่แสดงค่าของตัวเลขและระบายสีภาพนะคะ ค่ะ ภาพแรกเลยเราไปนับกันว่ามีส้มทั้งหมดกี่ผลนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้เท่าไหร่คะลูก ค่ะ นับได้หก ก็มีค่าเท่ากับหกนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขหกอาราบิก เลขหกไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายผลส้มทั้งหกผลเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูชมพู่นะคะ อันนี้ผลไม้ชื่อว่าชมพู่นะคะ ค่ะ เราไปนับชมพู่พร้อมกันค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี มีชมพู่กี่ลูกคะลูก เจ็ดลูกนะคะ ก็มีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย ค่ะ ต่อไปเราไปดูแตงโมกันนะคะ ว่ามีแตงโมทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ค่ะ นับพร้อมกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ นับได้เท่าไหร่คะลูก ได้แปดชิ้น ก็มีค่าเท่ากับแปดนะคะ อันนี้คือเลขแปดนะคะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขแปดอาราบิก เลขแปดไทย ค่ะ เด็กๆก็ระบายแตงโมทั้งแปดชิ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนับสตรอเบอรี่ค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ นับได้เท่าไหร่คะลูก นับได้เก้า ก็มีค่าเท่ากับเก้านะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสี รูปภาพให้สวยงามทั้งหมดนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการเขียนในสมุดเล่มสีเหลืองกันค่ะ